สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับ กับเจนจิ Channel ครับผม มื้อนี้ก็มีเมนูตำหมากถั่วครับพี่น้อง แล้วก็ทอดปลาครับพี่น้อง นี่ครับผม ทอดปลาครับ ทอดปลาครับพี่น้อง ตำหมากถั่วแซ่บๆ นัวๆ ครับ แล้วก็นี่ครับ ไอ้หมกใบยอปลากายครับ มามามาครับ บ่หลายครับ จัด <laughs> หมกใบยอครับ หมกปลากายไหม ปลากายใบยอ ข้าวก็ไว้ข้างล่างนะครับ ข้าวเหนียว จัดครับ แซ่บๆ นำกันครับผม ปูก็มี ครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อแล้วครับ สองสามมื้อ โทรศัพท์ครับ มันบ่ค่อยดีครับ ตำหมากถั่วยามแลงครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อครับ <laughs> จ้ำน้ำปลาแดกนัวๆ ครับ ของแซ่บครับ หมกปลากายใบยอครับ อื้อหือ หอม หอมแซ่บครับ ละลายในปากเลย ตำหมากถั่วครับ ผักก็หลายอย่างครับ เอิ้นบ่ถืก ตำหมากถั่วแซ่บๆ นำกันครับ ผักคะน้า ผู้ใดเบิ่งช่องผมก็ฝากกดติดตามหน่อยเด้อครับผม <laughs> แล้วก็ตองก็มี แซ่บๆ นัวๆ ครับ บีบมะนาวใส่เมื่อกี้นี่ปี๊ดเลย <laughs> แซ่บคือเก่า หอมกะทิ ใบมะกรูด พี่น้อง แซ่บครับ ละลายในปากเลย เริ่มสิเผ็ดตำหมากถั่วแล้วครับพี่น้อง ผักก็หลายอย่างซะเหลือเกิน <laughs> ผักกาดหืน พุงมันครับ พุงปลา แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง ตำหมากถั่ว ไปแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ตำหมากถั่วครับ บ่มีหยังหลาย ฝากติดตามผมเลยเด้อครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ <laughs> ไปแบบบ่มีปี่มีขลุ่ยเลยครับ ไปแล้ว